ทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์ป่าไม้กัน งั้นวันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักป่าไม้ในสวนมะปรางกันค่ะ ป่าไม้มีความสำคัญและก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ต่อมนุษย์แล้วก็สัตว์หลาย ๆ ชนิด ทั้งเป็นแหล่งทรัพยากร ช่วยรักษาสมดุลในระบบนิเวศ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นแหล่งวัตถุดิบ และรวมความหลากหลายทางชีวภาพอีกด้วยค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับวิถีชีวิต ความอยู่รอด และเศรษฐกิจของชุมชนค่ะ
เรารู้ความสำคัญของป่าไม้แล้ว เราจะมาเล่าถึงปัญหาทรัพยากรป่าไม้กันบ้างนะคะ ปัญหาทรัพยากรป่าไม้คือ การถูกทำลายอย่างต่อเนื่องจากฝีมือมนุษย์ การขยายตัวของพืชเศรษฐกิจ และการจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียพื้นที่ป่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และคุณภาพชีวิตโดยรวมค่ะ
ต่อมาเรามาพูดถึงสิ่งที่ส่งผลต่อมนุษย์และสัตว์กันค่ะ 1. ป่าไม้ส่งผลต่อมนุษย์อย่างไร เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เช่น อาหาร สมุนไพร และไม้ใช้สอย ช่วยรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม ทำให้อากาศบริสุทธิ์ ลดปัญหาภาวะโลกร้อน ช่วยดูดซับน้ำ ลดปัญหาน้ำท่วม ดินถล่ม ภัยแล้ง เป็นแหล่งอาชีพสร้างรายได้ เช่น การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
2. ป่าไม้ส่งผลต่อสัตว์อย่างไร เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่า ช่วยให้สัตว์สามารถดำรงชีวิตและขยายพันธุ์ได้ตามธรรมชาติ หากป่าถูกทำลาย สัตว์ก็จะขาดที่อยู่อาศัย เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
และแนวทางที่เราจะอนุรักษ์ป่าไม้ไว้ได้ก็คือ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างประหยัด ร่วมปลูกป่า และฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม ส่งเสริมและเรียนรู้การอนุรักษ์ธรรมชาติ สนับสนุนกฎหมาย และโครงการอนุรักษ์ป่าไม้